บทที่ ห้าร้อยสี่สิบห้า ใช้งานศิลปะศักดิ์สิทธิ์อย่างอิสระ นั่นเขาเองนี่เขาเอง คิงมูเขาคือคิงมูหลังจากที่พระราชวังซิกเซลเทศนาเขาก็หายตัวไปตอนนี้เขามาที่ซานคิงฮอลล์ฉันไม่รู้ว่ามีโครงเรื่องอะไร แต่เขาเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงการมีอยู่ของ สามพัน ดาวและซานคิงอาจไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ในเวลานี้บรรพบุรุษทั้ง สิบสอง คนและจักรพรรดิจุนไถกำลังพูดถึงการมาถึงของฉินมู่เป็นกลุ่ม ท่าทางของคิงมูและความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับทรีเทาซันดาวทำให้พวกเขาตกตะลึงและตกตะลึงอย่างมาก ซานชิงตัวนั่งอยู่บนฟูกเมื่อเขาเห็นคิงมูท่าทางของทั้งสามคนก็เปลี่ยนไป หลังจากที่พวกเขาประกาศการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว มีคนน้อยมากที่สามารถทำให้พวกเขากลัวหรือกลัวได้ในเวลานาน ตลอดมานอกเหนือจากการดำรงอยู่ของพวกเขาในฐานะนักบุญแล้ว พวกเขายังถือว่าคนอื่นเป็นมดอีกด้วย แต่พวกเขาล้วนมีเงาที่ลบไม่ออก เงานี้คือคิงมู ความสยดสยองของหงจุนคือการชำระล้างบาปในช่วงแรกๆของเขาและความลึกลับด้านเวทมนต์ทุกชนิดก็ปรากฏขึ้นทีละคนคิงมูแย่มากแต่เขาตระหนักถึง สามพัน คนอย่างเต็มที่ บุคคลที่ไม่ได้พิสูจน์ความจริง แต่มีสภาวะสูงสุดของปราชญ์ความสยดสยองดังกล่าวอยู่นอกเหนือคำพูดแห่งความสยดสยองเพียงอย่างเดียว แม้ว่าฮองจุนจะได้รับการยกย่องว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งคนแรกในช่วงน้ำท่วม แต่ในความเป็นจริงแล้วในสายตาของคนกึ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดคิงมูนั้นน่ากลัวที่สุดและคิงมูก็มีศักยภาพมากที่สุด คิงมูมีความสามารถในการเหนือกว่านักบุญทั่วไปก่อนที่เขาจะพิสูจน์ความจริง หากเขาประสบความสำเร็จในการเทศนา ทันใดนั้นเขาก็จะเป็นร้อยเซียนระดับสูงสุดและสุดขั้วที่สุด ในเวลานั้นโมบอกว่าซานคิงได้รับปราชญ์ที่ต้องการพูดถึงซุนติและฮงจุนก็ห่างไกลจากคู่ต่อสู้ของคิงมู ซานชิงมองดูฉินมู่ด้วยสีที่แตกต่างออกไปเล็กน้อยคิงมูเป็นคำที่เป็นตัวแทนลึกลับมาโดยตลอด นับตั้งแต่พระราชวังซิกเซลเทศนาหลายปีผ่านไปและกลายเป็นการชำระให้บริสุทธิ์ในตอนเช้า ด้วยอาณาจักรร้อยนักบุญของพวกเขาในปัจจุบัน ทำให้คิงมูยังคงไม่สามารถมองเห็นได้ดูเหมือนว่าจะมีเมฆหมอกปกคลุมคิงมูอยู่เสมอทำให้ผู้คนมองเห็นไม่ชัดเจน คุณธรรมเทียนซุนเป็นผู้นำและกล่าวว่ากลายเป็นเพื่อนลัทธิเต๋าของคิงมูฉันไม่รู้ว่าคราวนี้เพื่อนของคุณกำลังทำอะไรอยู่ แม้ว่าคิงมูจะเป็นเพียงเสมือนนักบุญในสายตาของคนนอก แต่ซานคิงก็เป็นคนที่ฉลาดมากและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะถือว่าเขาเป็นเสมือนนักบุญจริงๆคนตรงหน้าเขาไม่ใช่นักบุญดีกว่านักบุญแม้ว่าฐานการเพาะปลูกของเขาจะไม่สูง แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็มีทุกอย่าง คำว่าดาโอโยมันก็เป็นไทกิ้งตัวน้อยของคุณสามารถเรียกได้เช่นกัน ฉินมู่พูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ทันทีที่คำพูดหยุดลงในผู้ฟังบรรพบุรุษและแม่มดทั้งสิบสองคนก็สูดลมหายใจ จักรพรรดิจุนและไทยี่และทั้งสองก็เปลี่ยนลุคของพวกเขาด้วยสีสันที่คาดไม่ถึงซานคิงเป็นนักบุญร้อยหยวนเรียกคนเสมือนนักบุญว่าเป็นเพื่อนลัทธิเต๋า เขาปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียมและมีหน้าตาดีอยู่แล้ว กล้าฉันเป็นนักบุญเฮงหยวนฉันจะเรียกคุณว่าเพื่อนเพื่อยกระดับคุณ ดึกดำบรรพ์เทียนซุนลุกขึ้นยืนทันทีและดุ พวกเขาทั้งสามคนเป็นร้อยนักบุญปราชญ์อยู่สูงกว่าเก้าวันและสูงที่สุดในโลกและพวกเขาไม่สามารถถูกทำให้อับอายได้ ยิ่งกว่านั้นหลังจากที่ทั้งสามกลายเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ พวกเขาก็ตระหนักถึงลัทธิเต๋าสามพันลัทธิทั้งกลางวันและกลางคืนและตอนนี้พวกเขาทุกคนเข้าใจลัทธิเต๋าหนึ่งหรือสองร้อยลัทธิ แม้ว่าปริมาณจะไม่สามารถเทียบได้กับคิงมูแต่ในทำนองเดียวกันในสายตาของนักบุญแห่งหุนหยวนพลังที่ปล่อยออกมานั้นสูงกว่าหลายเท่า มานาของนักบุญนั้นไม่มีที่สิ้นสุด และความบริสุทธิ์ของมันก็แข็งแกร่งกว่าของกึ่งนักบุญมาก มานาอันไร้ขอบเขตคืออะไร มันหมายถึงมานาไม่มีที่สิ้นสุดในร่างกาย ไม่ว่าผู้เสมือนศักดิ์สิทธิ์จะแข็งแกร่งเพียงใด เช่นเดียวกับจักรพรรดิไทอีตะวันออก ซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เสมือนศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งที่สุด มานาในร่างกายของเขานั้นกว้างใหญ่ราวกับทะเล แต่ก็มีประโยชน์เช่นกันแต่วิสุทธิชนนั้นแตกต่างออกไปและพลังในความมีชีวิตชีวาของพวกเขาก็ไม่มีวันหมดไป ในเวลานั้นซานคิงนั้นยอดเยี่ยมมากสำหรับคิงมูแต่ถึงแม้จะมีประจักษ์พยานและการปรับปรุงความแข็งแกร่งของพวกเขาแต่เขาก็ค่อยๆสูญเสียความกลัวที่มีต่อคิงมูแบบนั้นไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่สูญเสียพลังไปแต่พวกเขาก็ขยายตัวเช่นกัน หุบปากคิงมูตะคอกอย่างเย็นชาดวงตาของเขาแข็งทื่อด้วยความหนาวเย็นส่องแสงไปที่ดวงตาของเขาจ้องมองที่พริมิทีฟเทียนซุน หลังจากได้ยินสิ่งนี้เทียนซุนดั้งเดิมก็โกรธจัดและใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวไปสามจุดเขาเป็นหนึ่งในปรมาจารย์ระหว่างสวรรค์และโลกของนักบุญร้อยคนคิงมูปล่อยให้เขาตบการดูถูกที่ใหญ่ที่สุดคือการดูหมิ่นนักบุญ การเสียชีวิตของศาลเทียนซุนในยุคดึกดำบรรพ์โกรธและดื่มในเวลาเดียวกันในเวลาเดียวกันดาวหนึ่งร้อยสามสิบแปดชนิดก็ระเบิดออกมาในเวลาเดียวกันด้วยเส้นทางเหล่านี้เป็นแกนกลางและมานะที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นพื้นฐานเคล็ดลับจึงถูกสร้างขึ้น ศิลปะศักดิ์สิทธิ์เป็นศิลปะของนักบุญและความศักดิ์สิทธิ์เสมือนไม่มีอะไรนอกจากกึ่งนักบุญศิลปะศักดิ์สิทธิ์อยู่เหนือศิลปะกึ่งศักดิ์สิทธิ์โดยสิ้นเชิงความแตกต่างระหว่างทั้งสองนั้นแตกต่างกันมาก เทคนิคศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นการผสมผสานระหว่างสิ่งที่เทียนซุนดั้งเดิมเรียนรู้และตระหนักในช่วงชีวิตของเขาพลังของศิลปะศักดิ์สิทธิ์นี้เปลี่ยนแปลงทุกคนที่นี่โดยเฉพาะตงหวงไท่อีและตี้จุน ทั้งสองเป็นผู้ดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้นักบุญทั้งสองมีความใกล้ชิดกับนักบุญอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและทุกคนมีความกลัวในการเผชิญหน้ากับนักบุญน้อยกว่าเล็กน้อยเมื่อเทียบกับนักบุญเสมือนอื่นๆเพราะพวกเขารู้ตัวว่าอยู่ไม่ไกลหลังนักบุญ แต่วันนี้เทคนิคอันศักดิ์สิทธิ์ของเทียนซุนดั้งเดิมได้ทำลายแนวคิดของเขาปรากฏว่าพวกเขาเป็นเพียงนักบุญหิงอหยวนที่อ่อนแอที่สุดเท่านั้นเมื่อเทียบกับซานคิงการชำระให้บริสุทธิ์มีมาหลายปีแล้ว หลวมคิงมูกระซิบเขายื่นมือออกไปทันทีเมื่อเทียนมังหันหลังให้กับการโจมตีด้วยศิลปะศักดิ์สิทธิ์เขาก็คว้าเทียนมังแต่เมื่อเขาพ่นคำว่าซานออกมาเทียนหอมั่งก็ทรุดตัวลง ในขณะนี้อีกายังคงเงียบและแม้แต่เสียงหายใจคนเหล่านี้ก็พยายามควบคุมเขารู้ว่าคิงมูแข็งแกร่งมากแต่เขาไม่คาดคิดว่าจะแข็งแกร่งพอที่จะทักทายนักบุญด้วยมือเปล่า บทที่ห้าร้อยสี่สิบหกอำนาจสูงสุดเป็นไปได้อย่างไรเป็นไปไม่ได้หลังจากผ่านฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงนับหมื่นปีฉันก็ค้นพบเต๋าหนึ่งร้อยสามสิบแปดชนิดที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวและฝึกฝนเคล็ดลับนี้ซึ่งเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตของฉันปฐมกาลเทียนซุนเขาตะโกน คุณรู้ไหมว่ามีทักษะปานกลางคุณรู้สึกว่าโลกนี้อยู่ยงคงกระพันหรือไม่เส้นทางการฝึกฝนด้วยความแข็งแกร่งของตัวเองไม่บวมแต่น่าเกรงขามรู้ว่ามีสวรรค์และมีคนอยู่ข้างนอกฉันมีสำรวจด้วยความตกตะลึงมาโดยตลอดแต่ตอนนี้มันน้อยเกินไปที่จะทำให้ฉันตกตะลึงคิงมูกล่าวอย่างเยาะเย้ย ในเวลานี้ผู้ฟังตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งปรากฏว่าศิลปะศักดิ์สิทธิ์ที่รวบรวมลัทธิเต๋าหนึ่งร้อยสามสิบแปดชนิดเป็นเพียงทักษะน้อยในสายตาของเขาชั่วขณะหนึ่งเสมือนนักบุญผู้ภาคภูมิใจเหล่านี้ทีละคนนั่งอย่างมีสติบนบ่อน้ำและมองดูท้องฟ้า ในเวลานี้ไทกิ้งโมเรลเทียนซุนและแชงจีคิงลิงเบาเทียนซุนดูเหมือนกันเมื่อเวลาสี่โมงเย็นหยินชิงก็หายไปและเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาพวกเขาทั้งสองยืนอยู่โดยธรรมชาติในค่ายของเทียนซุนดึกดำบรรพ์อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับต้นฉบับทั้งสองไม่มีความกล้าที่จะท้าทายคิงมูเลย ไปไปมามามันไม่หยาบคายนะตีฉันแล้วบอกว่าสามพัน คิงมูตะคอกและยกฝ่ามือที่ขาวราวกับหยกสีขาวครีมขึ้นมาทันที ฝ่ามือของเขาดูเหมือนจะช้าลงดูนุ่มนวลเบาและกระพือปีกโดยไม่มีความงดงามและพลังแม้แต่น้อยแต่เคล็ดลับนี้เป็นศิลปะศักดิ์สิทธิ์ชิ้นแรกของเขาหลังจากที่เขาประสบน้ำท่วม ชื่อของเทคนิคนี้คือ สามพัน เต๋า ในขณะนี้การยิงเบาๆของคิงมูดูเหมือนจะไม่ใช่ฝ่ามืออีกต่อไป แต่คือ ทรี เทาซัน Avenue ทุกรอยฝ่ามือบนฝ่ามือของเขาคือหนทาง ถนนหนาแน่นหลายพันสายถูกรวมเข้าด้วยกัน และการถักโครเชต์ถือเป็นศิลปะศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก ชินดาโอโยมีเมตตาทิ้งชีวิตเด็กฝึกงานไว้ ในเวลานี้จากเวลาและอวกาศอันห่างไกลมีเสียงอันกระตือรือร้นดังขึ้น คิงมูคุ้นเคยกับเสียงนี้มากและมาจากฮงจุนท้ายที่สุดแล้วในอนาคตของสวรรค์และโลกในยุคแห่งความโกลาหลและความขลาว เขารู้จักฮงจุน แต่ในขณะนี้ใบหน้าของคิงมูเย็นชาฝ่ามือของเขาไม่ได้ช้าลงครึ่งแต้ม และเขายังคงเล่นกลอุบายนี้ ทันใดนั้นฮองจุนก็ข้ามเวลาและพื้นที่อันห่างไกลและมาที่วัดซันชิง จุดที่เขาปรากฏตัวนั้นลึกลับมาก แอลมันถูกปิดกั้นไว้ด้านหน้าเทียนซุนดั้งเดิมอย่างเหมาะสม ในขณะนี้หงจุนได้แสดงร่างกายที่แท้จริงของเขา อันที่จริงแล้วฮองจุนคือการปรากฏตัวของถนนซึ่งมองไม่เห็นไร้ร่างกายและไม่มีร่างกายแต่เขามักจะต้องมีกระเป๋าหนังเพื่อเดินป่า โซฮองจุนสร้างร่างกายอันไม่มีที่สิ้นสุดของจิวจิวเอ็กตรีมเชนกายธรรมของเขาแข็งแกร่งกว่าปังกูที่ใช้กำลังพิสูจน์ความจริง ในเวลานี้ฮองจุนก็สูดลมหายใจเข้าไปในร่างกายของเขาด้วย เต่าที่เขาเข้าใจนั้นมีความหลากหลายมาก หนาแน่นและหนาแน่นและเป็นเงาชิ้นใหญ่ที่อาจมีอยู่นับแสน เอาน่า พี่ฮงจุนได้โปรดศิลปะศักดิ์สิทธิ์ด้วย คิงมูตะคอกด้วยความตั้งใจเล็กน้อย ในขณะนี้ในที่สุดดาว สามพัน แห่งของคิงมูก็ได้รับแรงผลักดันและมาถึงจุดสูงสุด โดยสรุปเคล็ดลับนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบดาว สามพัน ชนิดออกมาเป็นชิ้นเดียวและขอบเขตของเอกภาวะนั้นอยู่ในระดับสูงสุดของเซียนอยู่แล้ว บูม ถนนหลายสายตรงหน้าเขาถูกต้นปาล์มยักษ์ที่กำลังจะมาถึงบทขยี้ อยู่เว่ยไม่ได้ตัดคะแนนลงครึ่งหนึ่ง และเดินตรงไปที่กายธรรมหงจุนที่อยู่ตรงข้ามแล้วกลิ้งออกไป ช่วงเวลานี้ดูเหมือนจะถูกแช่แข็งตามเวลาและอวกาศ พระอาทิตย์และพระจันทร์หายไปสวรรค์และโลกอยู่ในความโศกเศร้า ภูเขาและแม่น้ำสั่นสะเทือนและสรรพสัตว์ก็สั่นสะท้าน ในขณะนี้พฤติกรรมของคิงมูทะลุผ่านยุคสมัยพลิกหยินและหยางและกบฏทั้งสี่เส้นทำให้ทุกคนมีความคิดที่ไม่มีใครเทียบได้ โดยปราศจากความกังวลใดๆการพังทลายของร่างฟ้าด้วยความเร็วสูงของหงจุนก็พังทลายลงภายใต้การโจมตีครั้งนี้ หลักการแห่งกายธรรมของพระองค์นั้นเรียบง่ายอย่างยิ่ง โดยบรรจุวิถี เก้าสิบเก้า ประการเข้าไปในกายธรรม กายธรรมของเขาคือการควบแน่นของเต๋า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชนิด ดังนั้นกายธรรมนี้จึงเรียกว่ากายธรรม เก้าสิบเก้า การเปลี่ยนแปลงอันไม่มีที่สิ้นสุด เต๋ามี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ประเภท แต่ละประเภทมีความลึกลับลึกลับ ความหมายของความเป็นอมตะความเป็นอมตะและไม่แตกหักรวมกับการฟื้นฟูด้วยความเร็วสูง แต่ศาสตร์ศักดิ์สิทธิ์ของเต๋า สามพัน กับเต๋า สามพัน ชนิดได้ทำร้ายกันนับไม่ถ้วน เป็นเวลานานแล้วที่หงจุนยังคงถูกทุบ เขามีร่างกายที่แหลกสลายเหลือเพียงวิญญาณ อย่างไรก็ตามฮองจุนได้ฝึกฝนจิตวิญญาณของเขามาเป็นเวลานานจนถึงระดับการเปลี่ยนเสมือนจริงให้กลายเป็นความจริง พูดง่ายๆก็คือแม้ว่าเขาจะเป็นวิญญาณแต่เขาก็มีจริงเหมือนกับวิญญาณของปีศาจ ราวกับว่ามันเป็นแก่นแท้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นยกเว้นคิงมูไม่มีใครเข้าใจว่าฮงจุนในขณะนี้ร่างกายทำแตกสลายมีเพียงวิญญาณเท่านั้น ฮงจุนเขาแพ้แล้ว พี่หงจุนฉีนะมีคนสามพันคนรสชาติเป็นยังไงบ้าง ฉินมู่ถามทันที หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็หัวเราะเสียงดังทั้งสามครั้งด้วยความรู้สึกที่ไร้การควบคุมและน่ารัก นี่เป็นศิลปะศักดิ์สิทธิ์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดและสุดขีดที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมา ไม่มีใครเลยคิงมูดาวอยู่ด้วยศิลปะศักดิ์สิทธิ์นี้สามารถเป็นศิลปะศักดิ์สิทธิ์ชิ้นแรกได้โดยพลการ ฮองจุนพูดด้วยอารมณ์อันไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อเขาพูดเช่นนี้บรรพบุรุษและเจ้าชายทั้งสิบสองคน จักรพรรดิจุนไท่และซานชิงและอื่นๆต่างก็มีสีหน้างุนงง หากพวกเขาเข้าใจว่าฮองจุนจากไปแล้วในเวลานี้ และร่างกายที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเขาถูกทำลายลง พวกเขาจะเข้าใจว่าทำไมฮองจุนจึงเรียกศิลปะศักดิ์สิทธิ์สูงสุดของคิงมูว่าเป็นศิลปะศักดิ์สิทธิ์ชิ้นแรก ศิษย์ของคุณเป็นคนดึกดำบรรพ์และจริงๆแล้วเขาถูกเรียกว่าเพื่อนลัทธิเต๋าของฉิน ไม่ใช่ผู้อาวุโสฉันและหงจุนเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณ เขาเป็นรุ่นน้องและโดยธรรมชาติแล้วกล้าที่จะแยกตัวเองออกจากผู้อาวุโสของเขา ผู้คนเหรอ คิงมูถามอย่างเย็นชา บทที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด การครอบงำของคิงมู จู่ๆความขมขื่นเล็กน้อยก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของฮองจุน หากมีใครก้าวร้าวกับเขาเขาคงตบเขาจนตาย แต่คนที่อยู่ตรงหน้าเขาคือคิงมูชายผู้มีเทคนิคศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเอาชนะร่างกายอันประเมินค่าไม่ได้ของเขา ในการแข่งขันเมื่อกี้เขาแพ้แล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับคิงมูเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องประนีประนอม ท่านอาจารย์ฉินมู่อาละวาดเกินไปท้ายที่สุดฉันก็เป็นนักบุญที่ประกาศความจริง ผิดไหมที่จะเรียกเขาว่าเพื่อน หยวนเทียนซุนตะโกนอย่างขุ่นเคือง หุบปาก ทันใดนั้นดวงตาของฮองจุนก็เปลี่ยนไปดุด่า เขาถอนหายใจ ดั้งเดิมพวกคุณที่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ลิงเบาเทียนซุนที่อยู่ด้านข้างเห็นพี่ชายถูกตำหนิและเขารู้สึกทนไม่ไหว เขาพูดทันที อาจารย์ฉินมู่ผู้นี้หยิ่งเกินไปพี่ชายคนเดิมเพิ่งเรียกเขาว่าเพื่อน คุณต้องปล่อยให้พี่ชายคนเดิมปรบมือ ความอัปยศอดสูเช่นนี้นักบุญของฉันจะทนสิ่งนี้ได้อย่างไร ด้วยวิธีนี้มันเป็นพี่ชายคนโตเดิมที่ยิงใส่เขาอย่างขุ่นเคือง คุณหุบปากเพื่อฉันด้วยคุณเป็นศิษย์ฮงจูนของฉันดาวและคิงมูเป็นเพื่อนของฉันและพวกเขาถือเป็นพี่น้องกัน เดิมทีเขาเรียกว่าคิงมูเป็นเพื่อนดาวซึ่งขัดต่อศีลธรรมและเป็นที่สงสัย เกินกว่ารุ่นของเขา ฮองจุนดุอีกครั้ง ในเวลานี้ทั้งลิงเบาเทียนซุนและเทียนซุนดั้งเดิมแสดงสีหน้าไม่เข้าใจพวกเขาไม่เข้าใจเจ้านายของพวกเขา ทำไมพวกเขาถึงพูดแทนคิงมูโมเรลเทียนซุนเป็นคนที่รู้จักฮงจูนมากที่สุดในซานคิงมีการคาดเดากันว่าเหตุใดฮงจูนจึงประพฤติตัวคลุมเครือ พี่หงจุนคนจากฉินไม่ได้มาหาคุณและสอนลูกศิษย์ของคุณ ฉันแค่อยากให้รุ่นน้องเหล่านี้อธิบายให้ฉันฟัง มิฉะนั้นแมวหรือสุนัขตัวใดจะกล้าคุยกับเพื่อนร่วมงานคิงมูของฉันในอนาคต น้ำแข็ง ทันใดนั้นหงจุนก็รู้สึกหมดหนทางและถอนหายใจในใจ ฉินมู่ฉินมู่ ยู เอส เอช เอ ซิงยังคงครอบงำอยู่เฮ ร่างกายที่ไม่มีที่สิ้นสุดของฉันถูกคุณบดขยี้ และฉันไม่สามารถเก็บซานคิงไว้ข้างหน้าคุณได้ฉันหวังว่าคุณจะไม่ทำอะไรเลย ฉันไม่รู้จักพี่ฉินมูเทาคุณคิดว่าควรทำอย่างไรเพื่อจัดการกับหุ่นเชิดดึกดำบรรพ์ ฮงจุนถามอย่างใจเย็น เมื่อหงจุนพูดแบบนี้เทียนซุนดั้งเดิมก็เย็นชาไปครึ่งหนึ่งในสายตาของเขาฮองจุนเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ยงคงกระพันมาโดยตลอด เป็นผู้สนับสนุนของเขาเองและตอนนี้แม้แต่ฮองจุนก็ยังยอมประนีประนอม เขามีความรู้สึกเศร้าและทำอะไรไม่ถูก คิงมูพูดเบาๆ ฉันไม่ใช่คนก้าวร้าวและตระหนี่ของคิงมูฉันเคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่าเมื่อเขาตบหน้าตัวเองเป็นเวลาสามสิบฉันจะข้ามการดูหมิ่นของเขาไป อยากให้ฉันตบเหรอกำลังฝันฉันเป็นนักบุญของฮุนหยวนและฉันเป็นเทียนซุนดั้งเดิม เทียนซุนดั้งเดิมคำรามและคำราม เมื่อมองดูใบหน้าที่บิดเบี้ยวของเขา เขาได้ยินเพียงเสียงแตกจากห้องโถง และการตบหน้าเทียนซุนดั้งเดิมในขณะนี้ห้องโถงก็ตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง ในขณะนั้นบรรพบุรุษทั้งสิบสองคนจักรพรรดิจุนให้รวมถึงศีลธรรมของเทียนซุนหลิงเปาทั้งสอง ไม่เห็นว่าฉินมู่ยิงอย่างไรและตบการตบแบบเดิม เอาล่ะ ดาวคิงมูเมื่อเจ้าตีเด็กฝึกงานถ้าอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่นี่ มาเปิดเผยทุกอย่างกันเถอะ ฮองจุนโบกมือแล้วพูดว่า เมื่อสักครู่นี้คิงมูตบเทียนซุนดั้งเดิมที่หน้าแต่ก็ล้มลงบนใบหน้าของเขาทางอ้อมด้วย เพียงชั่วครู่นี้เองที่ร่างกายอันประเมินค่าไม่ได้ของเขาพังทลายลง เหลือเพียงจิตวิญญาณของเขาเท่านั้น มีทางเดียวเท่านั้นที่จะประนีประนอมกับคิงมู ฉันบอกให้เขาเอามือมาสามสิบไม่ใช่ให้ฉันสู้ผู้เยาว์ดึกดำบรรพ์คุณทำต่อ ฉินมู่พูดอย่างเย็นชา คุณรังแกมากเกินไปแล้ว ทันใดนั้นเทียนซุนดึกดำบรรพ์ก็ระเบิดความโกรธและชี้นิ้วชี้ไปที่คิงมูคำรามด้วยความโกรธ ตบอีกตบหน้าอีกคราวนี้นอกจากฮองจุนแล้วยังไม่มีใครเห็นว่าคิงมูยิงได้อย่างไร ฮองจุนถอนหายใจเล็กน้อยและแอบได้ยินเสียงนั้นโดยพูดคำหนึ่งเข้าหูของเทียนซุนดั้งเดิม เมื่อได้ยินสิ่งนี้ผิวของเทียนซุนดั้งเดิมก็เปลี่ยนไปและเขาก็เปลี่ยนไปมากถึงสิบเจ็ดหรือแปดสิบชนิด ท้ายที่สุดมันก็กลายเป็นการถอนหายใจยาว จากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นตบๆอย่างต่อเนื่อง ทุกการตบนั้นคมชัดและทั้งห้องโถงซานคิงก็ได้ยินชัดเจน หลังจากนั้นไม่นานเทียนซุนดั้งเดิมก็ตบตัวเองเป็นเวลาสามสิบครั้งในที่สุด แก้มของเขาก็แดงแม้กระทั่งแดงและดำ มันไม่ได้เกิดจากการตบแต่เมื่อเขาทำเช่นนี้การตบไม่มีความเสียหายเลยเขาเพิ่งสร้างความอับอายในใจและใบหน้าของเขาเป็นสีม่วงและดำ แต่เดิมคุณจำได้ว่ามีคนประเภทหนึ่งในโลกนี้ที่คุณไม่เคยยั่วยุและขุ่นเคือง คนประเภทนี้คือฉันคิงมูหลังจากนั้นฉันจะไม่รู้สึกเขินอายที่เห็นฉันเป็นผู้อาวุโสคิงมูตำหนิอย่างเย็นชานอกเหนือจากคุณธรรมเทียนซุนลิงเบาเทียนซุนที่ได้เห็นฉากนี้แล้วยังมีความรู้สึกเศร้าและความตายอีกด้วย พวกเขาไม่รู้สึกละอายใจแต่พวกเขาก็มักจะซานชิงและรู้สึกเศร้าเล็กน้อยอยู่เสมอ ฮองจุนมองฉากนี้อย่างช่วยไม่ได้ ทำไมเขาถึงไม่อยากปกป้องลูกศิษย์ของเขา เพียงแต่ร่างกฎหมายของเขาพังและเขาไม่มีความแข็งแกร่งในการต่อสู้กับคิงมูแม้ว่าเขาจะยิงเขาก็ไม่สามารถหยุดคิงมูได้ แน่นอน ถ้าเขาเพิกเฉยต่อทุกสิ่งและใช้พลังนั้น เขาสามารถพลิกสถานการณ์ได้แต่คิงมูก็มีพลังแบบนั้นเช่นกันและหากต่อสู้อย่างยากลำบากจริงๆก็ไม่สามารถหลีกหนีผลประโยชน์ได้ ยิ่งไปกว่านั้นในสายตาของหงจุนซานชิงยังเป็นลูกศิษย์ของเขาและไม่คุ้มที่จะใช้พลังแบบนั้น รู้ว่าผู้มีอำนาจนั้นเป็นสิ่งต้องห้าม เหอฮงจุนก็เป็นสมาชิกของข้อห้ามเช่นกัน เขาแค่ซ่อนพลังแบบนั้นไว้ในทางใดทางหนึ่ง จากนั้นจึงซ่อนท้องฟ้าเขาซ่อนแผนผังมาหลายปีแล้วและซานคิงก็เป็นเพียงเบี้ยของเขาเท่านั้น ฉันอยากจะถามว่าผู้เล่นหมากรุกคนไหนที่จะทำลายเค้าโครงทั้งหมดเป็นชิ้น บทที่ ห้าร้อยสี่สิบแปด แบ่งปันโลก ไม่กี่นาทีต่อมาก็มีสัตว์ประหลาดแก่ๆที่มีชีวิตอยู่มาหลายหมื่นปีบรรพบุรุษและแม่มดทั้ง สิบสอง คนเป็นผู้นำในการอุ่นเครื่องในสนาม โดยพูดถ้อยคำที่จริงใจและไม่เสแสร้ง ตลอดจนทักทายและบิดเบือนในช่วงเวลาหนึ่งทุกคนดูสงบและบรรยากาศก็มีความสุข คิงมูซึ่งเป็นรุ่นหัวกะทิก็มีความชัดเจนเกี่ยวกับการพลิกผันเหล่านี้เช่นกัน เขาเข้าใจว่าตอนนี้เขาประสบความสำเร็จในการก่อตั้งลิเว่ยแล้วและได้ปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความไร้เดียงสาไว้ในใจของทุกคน ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องให้เขาก้าวร้าวต่อไป คิงมูดาโอโยคุณและฉันไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้ว ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ไปที่พระราชวังซิกเซโอของฉันกันเถอะมาพูดคุยเกี่ยวกับสหัสวรรษกันเถอะ ฮองจุนพูดทันที ฉันมาที่นี่เพื่อการต่อสู้ของลิชอ มาแก้ปัญหากันก่อนแล้วค่อยเล่าเรื่องเก่ากัน ฉินมู่กล่าวอย่างชัดเจน ทันทีที่คำพูดนี้ออกมาบรรยากาศก็ควบแน่นจนถึงจุดเยือกแข็งทันที และบรรยากาศที่กลมกลืนกันก็ไม่มีอีกต่อไป ปัจจุบันมาไทรมอนและเดมอนแคลนอยู่ในภาวะสงครามและเปลวไฟแห่งสงครามก็โหมกระหน่ำบนท้องฟ้า อย่างไรก็ตามเผ่ามาเลและปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดต่างก็มีไว้เพื่อแข่งขันเพื่อควบคุมโลกป่าทั้งโลก การควบคุมของหงฮวงเป็นหนึ่งในพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก พลังประเภทนี้คือนักบุญฮุนหยวนได้เห็นแล้ว และหัวใจของเขาก็เต้นแรงเร็วขึ้นเล็กน้อยซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก่อนที่นักบุญฮั่นหยวนจะไม่ปรากฏตัวในโลก ฉินมู่และการดำรงอยู่เหนือธรรมชาติอื่นๆก็หนีจากโลกแห่งความสันโดษความแข็งแกร่งของความสมดุลของเผ่าปีศาจแม่มด แต่ละคนชนะด้วยความแข็งแกร่งของเขา แต่ตอนนี้ด้วยการถือกำเนิดของซานคิงและการมาถึงของคิงมูฮงจุนก็ปรากฏตัวขึ้นและสถานการณ์ทั้งหมดก็เปลี่ยนไปทันที กลายเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้และไม่สามารถติดตามได้ แต่ในเวลานี้ทั้ง สิบสอง บรรพบุรุษ ดับเบิลยู และจักรพรรดิจุนเข้าใจว่าสงครามลิชอไม่มีความหมายเลย เพราะท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ผู้เสมือนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาที่ตัดสินใจว่าทวีปหงฮวงเป็นเจ้าของ แม้แต่ซานคิงก็ไม่มีสิทธิ์พูดในขณะนี้มีเพียงคิงมูที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้และฮงจูนผู้มีชื่อเสียงเท่านั้นที่สามารถตัดสินสถานการณ์ขั้นสุดท้ายได้ หงจุนถอนหายใจเล็กน้อยโดยตระหนักว่าเขาไม่สามารถหลอกคิงมูได้อีกต่อไปเขาต้องการพาคิงมูไปที่พระราชวังซี่ซองเพื่อเทศนาแต่เขามาเพื่อสื่อสารกันแต่มีจุดประสงค์ที่ซ่อนอยู่อีกประการหนึ่งคือการช่วยให้ชาวอูกลายเป็นเจ้าแห่งโลก อันที่จริงการปรากฏตัวของซานคิงเป็นคำสั่งลับเบื้องหลังเขาเขาเป็นคนที่เข้มแข็งมากในค่ายตัวเองบรรพบุรุษและแม่มดทั้งสิบสองคนได้เปลี่ยนแปลงไปด้วยความขุ่นเคืองของปังกูและปังกูก็เป็นลูกศิษย์ผู้ยิ่งใหญ่ของเขา บรรพบุรุษทั้งสิบสองคนก็เคารพเขาอีกครั้งในสายตาของเขาบรรพบุรุษทั้งสิบสองคนเป็นของคนในค่ายของเขาเขาสั่งให้ซานชิงมาช่วยบรรพบุรุษและแม่มดทั้งสิบสองคนให้กลายเป็นเจ้าแห่งน้ำท่วม เดิมทีซานคิงบังคับดียุนและไทยี่ซึ่งเป็นกลุ่มปีศาจที่พ่ายแพ้และกลุ่ม ดับเบิลยู ได้รับชัยชนะมากมายมันเป็นแผนของเขาที่จะประสบความสำเร็จโดยไม่คาดคิดคิงมูลึกลับก็ปรากฏตัวขึ้นและทำลายแผนนี้ เขาดึงคิงมูไปที่พระราชวังซิกเซโอเพื่อหารือเกี่ยวกับจุดประสงค์ลึกที่สุดของเต๋าคือการสนับสนุนเขาด้วยวิธีนี้ซานคิงสามารถข่มขู่ดียุนและไทยี่ต่อไปได้เพื่อที่ชาว ดับเบิลยู จะยังสามารถประสบความสำเร็จได้ มีเพียงคิงมูเท่านั้นที่มองเห็นผ่านการคิดอย่างรอบคอบในแอร์วบเดียวและปฏิเสธที่จะไปที่ซิกเซโอพาเลสโดยตรงเพื่อหารือเกี่ยวกับเต๋าฮองจุนเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าคุณและฉันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการเล่นเป็นคนสุภาพเสแสร้งฉินมู่เต้าโหยฉันรู้ว่าคุณสนับสนุนกลุ่มปีศาจ และฉันสนับสนุนกลุ่มแม่มดแต่เผ่าหอวู่หมายาวยังคงต่อสู้ต่อไปมันเป็นหายนะครั้งใหญ่สำหรับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดและไม่มีที่สิ้นสุดสงครามไม่จำเป็นต้องดำเนินต่อไปแต่ปัญหาของเผ่าหอวู่หมายาวก็ต้องได้รับการแก้ไขเช่นกันฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรคิงมูดาวคุณคิดว่าใช่หรือไม่ ฉันไม่ใช่คนที่ชอบสงครามแต่ก็เป็นความปรารถนาของฉันที่จะยุติสงครามด้วยที่จริงแล้วชาว ดับเบิลยู และกลุ่มปีศาจสามารถอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้ฉินมู่กล่าว อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขเหรอดาโอโยทั้งสองค่ายมีความแข็งแกร่งพอๆกันและต่อสู้กันมาหลายปีแล้วพวกเขาจะเข้ากันได้อย่างสงบสุขได้อย่างไรฮองจุนถามกลับทันที มันง่ายมากชนเผ่าเมารีและเผ่าปีศาจแบ่งโลกต่างฝ่ายควบคุมฝ่ายเดียวกำหนดสนธิสัญญาสันติภาพและต่างปกครองดินแดนของตนเองฉินมู่กล่าวด้วยรอยยิ้ม ถ้ามีใครเสนอแบบนี้ทุกคนก็จะเยาะเย้ยแต่เป็นคิงมูที่พูดสิ่งนี้เมื่อซูหอวู่และตี้จุนเห็นเขาพวกเขาก็ต้องเลิกคิ้วและมองลงไปด้วยพวกเขาไม่กล้ารุกรานเขา แบ่งโลกเท่าๆกันไม่มีปัญหาไม่รู้จะแบ่งยังไง ฮองจุนถามอย่างครุ่นคิดเล็กน้อยฉินมู่กล่าวด้วยใบหน้าที่สดใสมันถูกแบ่งตามสวรรค์และโลกวันหงฮวงมีขนาดใหญ่ถึงสามสิบสามและโลกมีขนาดใหญ่เท่ากับสี่เสาและทะเลทรายแปดแห่งด้วยวิธีนี้ปีศาจเผ่าปกครองท้องฟ้าและเผ่าแม่มดปกครองท้องฟ้าไม่ใช่เรื่องดีที่เผ่าเมารีและเผ่าปีศาจจะควบคุมซึ่งกันแอละกันไม่ให้อยู่ในที่เดียวและกระทำการอย่างเป็นอิสระ แบ่งแยกตามสวรรค์และโลกเผ่าปีศาจครองสวรรค์และเผ่าหอวู่ครองซึ่งจริงๆแล้วค่อนข้างยุติธรรมท้ายที่สุดแล้วโลกก็กว้างใหญ่และยังมีข้อดีและข้อเสียอยู่ด้วย ฉันสัญญากับดาโอโยสำหรับตระกูล ดับเบิลยู ในเรื่องนี้ฉันไม่รู้ว่าเผ่าปีศาจคิดอย่างไรฮงจุนตอบโดยตรง ในเวลานี้สายตาของผู้ชมหันไปมองที่ตี้จุนและไทยี่จักรพรรดิไทจุนกล้าไม่เชื่อฟังการตัดสินใจของหงจุนและฉินมู่ได้อย่างไรเขาทำได้เพียงพยักหน้าครั้งแล้วครั้งเล่าและรีบตอบตกลง ตอนนี้จักรพรรดิจุนและไทยี่ถอนหายใจอย่างโชคดีเพราะเขาเข้าใจว่าคิงมูไม่ได้ใส่ใจกับเผ่าพันธุ์ปีศาจแต่คือคิงยาเทพีแห่งเผ่าพันธุ์ปีศาจคิงยาเป็นลูกสาวของคิงมูหากไม่มีความสัมพันธ์นี้คิงมูจะควบคุมชีวิตและความตายของกลุ่มปีศาจได้อย่างไร ในไม่ช้าคิงมู ฮงจุน ซานคิง ทเวลซู ดับเบิลยู ดีจุน ไทอีและคนอื่นๆต่างก็บรรลุฉันทามติอย่างไรก็ตามซูหอวู่และจักรพรรดิจุนไม่พอใจมากเกินไป พวกเขาทั้งสองเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่มีความทะเยอทะยาน เหตุผลที่พวกเขาทำสงครามเป็นเวลาหลายปีก็เพื่อรวมพื้นที่รกร้างทั้งหมดให้เป็นหนึ่งเดียว ตอนนี้ทั้งสองชุมชนจับมือกันและสร้างสันติภาพ ความทะเยอทะยานของพวกเขาเองไม่สามารถสนองความทะเยอทะยานของพวกเขาได้ บทที่ ห้าร้อยสี่สิบเก้า เป้าหมายต้องห้าม ห่างออกไป สามสิบสาม วันภายในพระราชวังซิกเซล ชายหนุ่มและชายชรานั่งบนกระดานหมากรุกทั้งสองด้านแอร์และเล่นกัน ลักษณะที่พวกเขาเล่นไม่ใช่หมากรุกมนุษย์ แต่เป็นหมากรุกระดับดาวในหมากรุกนี้ชิ้นส่วนของสนามดวงดาวถูกใช้เป็นกระดานหมากรุก และโจเทียนซิงโตวอเป็นชิ้น หมากรุกที่มีดาราประเภทนี้ไม่สามารถเล่นได้โดยผู้ที่ไม่ใช่ร้อยคน ท้ายที่สุดแล้วทุกย่างก้าวของซิงโลกี้จะต้องใช้มานาอันมหาศาลเพื่อเคลื่อนดาว ไม่มีทางที่จะเล่นหมากรุกประเภทนี้ได้โดยไม่ต้องควบคุมดวงดาวและเคลื่อนย้ายดวงดาว กระดานหมากรุกด้านหน้าทั้งสองเมื่อมองดูสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีขนาดเพียงตารางนิ้วเท่านั้น อันที่จริงกระดานหมากรุกนี้มีสนามดาวอยู่ด้วย เมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วฮองจุนและฉินมู่ร่วมมือกันเพื่อแย่งชิงสนามดวงดาวที่มีศิลปะศักดิ์สิทธิ์ แอลมันก็เหมือนกับกระดานหมากรุก นี่คือกระดานหมากรุกเป็นสนามดวงดาวที่เต็มไปด้วยดวงดาว ทั้งคู่ใช้สนามดวงดาวเป็นกระดานหมากรุกและสร้างตัวหมากรุก เกมนี้เล่นมา สี่ร้อย ปีแล้ว ทุกวันนี้พวกชนชั้นสูงได้เสร็จสิ้นภายใน สามสิบสาม วันแล้ว สามสิบสาม วันของยุคหงหวงเปลี่ยนท้องฟ้าให้กลายเป็น สามสิบสาม พื้นที่ เสมือนนักบุญแห่งเผ่าปีศาจแต่ละคนครอบครองท้องฟ้าอันหนักหน่วง โดยมีวิญญาณของเผ่าปีศาจแพร่ขยายอยู่ในนั้น ในรอบ สี่ร้อย ปีแห่งความผันผวนวิญญาณของปีศาจส่วนใหญ่ได้อพยพไปยังโรงเรียนที่ สามสิบสาม ในปีนี้จักรพรรดิจุนและไทอีได้ก่อตั้งศาลแห่งสวรรค์ขึ้น ซึ่งประดิษฐานปีศาจเสมือนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าปีศาจให้เป็นราชสำนักแห่งสวรรค์ ในปีนี้จักรพรรดิจุนได้รับการเสนอชื่อให้เป็นจักรพรรดิปีศาจ และเขาควบคุมกลุ่มปีศาจขนาดใหญ่ และไทอีก็เรียกจักรพรรดิจักรพรรดิและเจ้าแห่งสวรรค์นี่คือผู้นำปีศาจและคนหนึ่งเป็นผู้นำศาลแห่งสวรรค์ ซึ่งแต่ละคนมีตำแหน่งที่แตกต่างกัน ในความเป็นจริงมันเป็นสถานการณ์ที่กลุ่มปีศาจต้องรับผิดชอบ จักรพรรดิตี้จุนเป็นรุ่นที่มีชื่อเสียง และมีปราชญ์เผ่าปีศาจมากมาย และมีเผ่าพันธุ์เทพเจ้าและเทพอื่นๆที่หันไปสวรรค์เช่นกันในไม่ช้าจักรพรรดิเทียนไถก็ถูกส่งมอบให้กับเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์กึ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เพื่อถวาย การเปลี่ยนแปลงบนโลกยังคงดำเนินไปอย่างเต็มที่ ดับเบิลยู ซู of the Twelve Ancestors ยังคงพัฒนาในรูปแบบของชนเผ่ามันเป็นเพียงชนเผ่าที่แบ่งระดับต่างๆตามความแข็งแกร่งของพวกเขา บรรพบุรุษและแม่มดทั้ง สิบสอง คนอยู่ในตำแหน่งสูงและปกครองชนเผ่า ดับเบิลยู หลายเผ่าแต่บรรพบุรุษและแม่มดบางคนอาศัยอยู่อย่างสันโดษและล่าถอยเพื่อฝึกฝนลัทธิเต่าเต่าด้วยความหวังว่าเขาจะสามารถพิสูจน์ลัทธิเต่าได้ บรรพบุรุษและแม่มดทั้ง สิบสอง คนจำทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในซานคิงฮอลล์ในปีนั้นได้อย่างน่าจดจำในสายตาของคิงมูผู้แข็งแกร่งพอๆกับนักบุญซันหยวนเช่นซานคิงพวกเขาเป็นเพียงรุ่นน้องเท่านั้น ในเวลานี้บรรพบุรุษและแม่มดเพียงแต่ตระหนักว่าพวกเขากำลังนั่งอยู่บนท้องฟ้าและเฝ้าดูท้องฟ้า ไม่ใช่ชาว ดับเบิลยู และปีศาจที่ปกครองฮงหวงแต่เป็นคิงมูและฮงจุนบรรพบุรุษและแม่มดเป็นคนที่ภาคภูมิใจอย่างยิ่งและโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาไม่เต็มใจที่จะยอมจำนนต่อผู้อื่นดังนั้นบรรพบุรุษและแม่มดบางคนจึงเลือกที่จะฝึกฝนอย่างหนักเพื่อปรับปรุงความแข็งแกร่งของพวกเขา เป็นเวลาอีก สี่ร้อย ปีที่กองกำลังของชาว ดับเบิลยู และเหล่าเทพยังคงมีเสถียรภาพในที่สุดโลกอันป่าเถื่อนก็นำความสงบสุขช่วงสั้นๆกลับมาอีกครั้งหลังสงครามในปีที่สงบสุขทุกกลุ่มชาติพันธุ์มีความเจริญรุ่งเรืองและเส้นทางแห่งการเพาะปลูกก็เจริญรุ่งเรืองมากขึ้น เฮคิงดาโอโยเดิมทีคุณและฉันอยู่ในระดับเดียวกัน ฉันแพ้คุณสองครั้งก่อนหน้านี้ฉันคิดว่าฉันไม่แข็งแกร่งเท่าคุณ ฉันควรจะเอาชนะคุณในเกมหมากรุกนี้ได้ แต่ฉันไม่ได้คาดหวังว่าฉันพ่ายแพ้ในเกม ฮองจุนนั่งลงหน้ากระดานหมากรุกแล้วถอนหายใจ คิงมูแสดงรอยยิ้มและโบกมือแล้วพูดว่า พี่ฮงจูนดาวจริงๆแล้วคุณและฉันมีความคล้ายคลึงกันในหมากรุก ฉันแค่ชนะนิดหน่อยเหตุผลที่คุณแพ้ก็เพราะคุณแก่เกินไปที่จะไล่ตามทุกสิ่ง ความสมบูรณ์ โลกนี้จะมีความสมบูรณ์แบบมากมายได้อย่างไร หมากรุกของฉันไล่ตามความโดดเด่น มีสไตล์และโดดเด่นในการเล่นตามกฎหมากรุกของฉันคมดังดาบทหารเผยโอกาสในการฆ่าและในรอบนี้ฉันโชคดี ฉันเดาว่าฉันชนะก่อนและฉันอาศัยข้อได้เปรียบของมือแรกเพื่อชนะคุณ ถ้าคุณแพ้คุณจะแพ้หงจุนเข้าใจแต่สิ่งที่ดาโอโยพูดนั้นถูกซ่อนไว้จริงๆเป็นความจริงที่ว่าไม่มีความสมบูรณ์แบบที่สมบูรณ์แบบในโลก ฉันกำลังไล่ตามความสมบูรณ์แบบมากเกินไป แต่ฉันอยู่ในช่วงเดียวกันและตกอยู่ในชนชั้นล่าง ฮองจุนพูดอย่างครุ่นคิด อันที่จริงพี่หงจุนการชนะหรือแพ้บนกระดานหมากรุก การชนะหรือแพ้ในการต่อสู้ในความเป็นจริงนั้นไม่มีความสำคัญสำหรับคุณและฉัน แม้แต่ถิ่นทุรกันดารอันกว้างใหญ่นี้ คอนอหอวูเผ่าพันธุ์ปีศาจเผ่าพันธุ์แห่งความโกลาหลเผ่าพันธุ์โดยกำเนิด เผ่าพันธุ์มนุษย์ต่างดาวสิ่งมีชีวิตทางเชื้อชาติเหล่านี้ไม่สำคัญสำหรับเรา ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นจริงที่จริงแล้วสำหรับคุณและฉันมันเป็นเพียงความน่าซื่อใจคดและยังสามารถใช้เป็นความฝันได้ คิงมูพูดด้วยอารมณ์ ใช่แล้วเธอและฉันดำรงอยู่ก่อนที่ความวุ่นวายจะเปิดขึ้น เราอยู่ห่างไกลเกินไปและน้ำท่วมและสิ่งมีชีวิตที่อยู่ตรงหน้าเราก็ถูกทำลายด้วยการปล้นอันไม่มีที่สิ้นสุดไม่ช้าก็เร็ว แต่คุณและฉันจะเป็นนิรันดร์ในโลกนี้ ฉัน จากมุมมองที่แน่นอนนี่เป็นเพียงความฝันเท่านั้น ฮองจุนก็อุทานเช่นกัน การดำรงอยู่ของอาณาจักรของพวกเขาเป็นที่รู้จักกันในชื่อต้องห้าม นั่นคือความโกลาหลความปรารถนาอันป่าเถื่อนสวรรค์และโลกและแม้แต่การทำลายล้างอันไม่มีที่สิ้นสุดที่ทำลายทุกสิ่ง ในทางตรงกันข้ามมันเป็นข้อห้ามของพวกเขาซึ่งสามารถคุกคามทุกสิ่งได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นความโกลาหล เจตจำนงป่าหรือสวรรค์พวกเขาก็ต้องการที่จะแยกพวกเขาออกไปเสมอ ฉินมู่คร่ำครวญว่าเวลาพื้นที่ชีวิตและความตายไม่มีความหมายสำหรับเรา หากไม่ใช่เป้าหมายนั้นฉันไม่คิดว่าฉันยังคงมีความหมายขององค์การดำรงอยู่ เป้าหมายนั้นก้าวสุดท้ายใช่ นี่คือความหลงใหลครั้งสุดท้ายของคุณและฉัน ความปรารถนาสุดท้ายและความพยายามทั้งหมดจะต้องไปถึงระดับหนึ่ง แต่มีเพียงคุณและฉันเท่านั้นที่สามารถบรรลุได้ ใครสามารถบรรลุสิ่งนั้นได้เป้าหมายคือซึ่งเป็นผู้ชนะที่แท้จริง ฮองจุนกล่าว